โกมลวาทินค่ะ เริ่มกันที่ข่าวที่ต่อเนื่องจากเรือเฟอร์รี่อับปางที่เกาหลีใต้นะคะ เป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับผู้คนเกาหลีใต้อย่างมาก เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนมากจาก 68 คนเป็นนักศึกษาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาค่ะ วันนี้มีปฏิกิริยาและความพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้โดยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ระบุว่าทั้งกัปตันและลูกเรือจะต้องถูกตรวจสอบนะคะ และจะต้องมีข้อหาเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมที่เข้าข่ายฆาตกรรม ขณะที่เทปบันทึกการสื่อสารระหว่างลูกเรือ และหอบังคับการเดินเรือเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายก่อนที่เรือจะล่มลงค่ะ
바랍니다. 여기는 항로. 예, 현재 그 방송도 불가능한 상태입니다. 예, 그러니까 방송이 안 되면 최대한 나와서 그 방송을 오른쪽 꺾기 하고 최대한 많이 도와드리겠습니다. 여객선 인천 제주 여객선 침수 상태 확인 불가하고 지금 뭐 일단 승객들은 지금 해경이나
เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนานะคะที่ตำรวจนำมานำเสนอได้ โดยแสดงว่ากัปตันไม่ได้ทำตามคำสั่งของหอควบคุมการเดินเรือ เพื่อให้อพยพผู้โดยสาร แต่กลับบอกให้ผู้โดยสารนั่งอยู่ที่ที่นั่งต่อไป ขณะที่ลูกเรือถามแล้วถามอีกว่า ถ้าอพยพผู้โดยสารแล้วจะช่วยชีวิตได้ทันหรือไม่ กัปตันลีจุนเซียกระบุว่าต้องชะลอเวลาอพยพออกไป เพราะเกรงว่าผู้คนจะกรูกันออกจากเรือค่ะ
두 승무원들의 행위는 상식적으로 도저히 납득할 수 없고 용납될 수 없는 살인과도 같 은 행태였 습니다.
ปากกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุว่าพฤติกรรมของกัปตันและลูกเรือเข้าข่ายก่อเหตุฆาตกรรม และจะต้องถูกตั้งข้อหาคดีอาญาและคดีแพ่ง รัฐบาลเกาหลีใต้เผชิญกับเสียงวิจารณ์อย่างหนัก ผู้นำเกาหลีใต้ระบุว่าพฤติกรรมของกัปตันและลูกเรือผิดกฎหมาย ผิดหลักคุณธรรม ฉะนั้นใครที่ทำผิดกฎหมายจะต้องถูกนำมาลงโทษ นักประดาน้ำยังเดินหน้าทำงานต่อไปนะคะเพื่อที่จะกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากเรือเฟอร์รี่ โดยเข้าไปบริเวณเรือที่จมได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และนำศพออกมาได้ครั้งละ 2-3 ศพ ก่อนที่จะส่งต่อไปเกาะจินโด เกาะทางตอนใต้ซึ่งเป็นศูนย์ประสานข้อมูลเรื่องเรือเฟอร์รี่ที่จม ยอดผู้เสียชีวิตจนถึงขณะนี้ 64 คน และสูญหาย 238 คน ยอดรวมผู้รอดชีวิตทั้งหมด 174 คน เรือลำนี้มีผู้โดยสารและลูกเรือรวม 476 คนค่ะ มีนักเรียนและครูที่เดินทางไปทัศนศึกษา 339 คน นักเรียนจำนวนมากติดอยู่ในเรือ ตอนที่เรือเริ่มเอียงและอับปางในที่สุด อีกด้านหนึ่งตำรวจได้รับใบอนุญาตให้ตรวจสอบข้อความหลายร้อยข้อความที่ส่งโดยผู้โดยสารและลูกเรือ เพื่อตรวจสอบและไล่เรียงที่มาของเหตุการณ์ โดยเฉพาะชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่เรือจะจมลง ตำรวจที่สอบสวนกำลังพุ่งประเด็นไปว่า เรือหักเลี้ยวกระทันหันหรือไม่ หรือทำให้เรือเสียการทรงตัว และถ้าอพยพจะช่วยชีวิตได้มากกว่านี้หรือไม่ กัปตันลีวัย 69 ปีไม่ได้อยู่บนเรือนะคะ ตอนที่เรือเฟอร์รี่เริ่มเอียง แต่กลับให้ผู้ช่วยประคองเรือ กัปตันและลูกเรืออีก2คนถูกตั้งข้อหาว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ และละเมิดกฎหมายน่านน้ำลูกเรืออีก 4 คนถูกคุมตัวในข้อหาว่าไม่ปกป้องผู้โดยสาร ผู้บริหารเรือเฟอร์รี่ชองแจเฮนถูกสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ